วันแรกที่เอามาลงเลยครับทุกคนผ่านไปประมาณ 3 ชั่วโมงมันตายไปแล้วตัวหนึ่งครับทุกคนเพราะผมได้น้องเข้ามาเนี่ยครับผมแค่ 1 นิ้วทุกคนเล็กแบบเท่านี้ทุกคนและผ่านมาอีกวันหนึ่งตอนเช้านะครับผมทุกคนประมาณสัก9โมงผมมาดูน้องปลาเนี่ยมันตายตัวหนึ่งครับทุกคนสรุปคือมันตายไปแล้ว2ตัว ซึ่งเจ้า144 Blue Eye นะครับผมจะมีราคาที่แพงกว่าเจ้า144ตาสีแดงปกตินะครับผมทุกคนเพราะว่า Blue Eye เนี่ยมันค่อนข้างหายากกว่าและสามารถทำได้ยากกว่าครับผมทุกคน สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมไอไก่คนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวปลาซักเกอร์อีกเหมือนเดิมครับผมซึ่งตอนนี้ผมสั่งน้องมาใหม่ทั้งหมด2ตัวครับผม1คู่เป็นสายพันธุ์ L144 ครับผมแต่ว่าไม่ใช่ 144 แบบปกตินะครับทุกคนเป็น 144 แบบว่าสีเหลืองครับทุกคนจะเป็นตาสีฟ้าตัวสีเหลืองแบบหางยาวครับผม ซึ่งสายพันธุ์นี้ครับผมจะมีทั้งหางสั้นและแบบหางยาวครับทุกคนถามว่าทำไมผมถึงไม่สั่งหางสั้นมาใช่ไหมครับทุกคนเพราะว่าเจ้าพวกหางยาวนะครับทุกคนเวลาผสมพันธุ์เนี่ยครับผมมันมีเปอร์เซ็นต์ที่ลูกจะออกมาเป็นหางสั้นด้วยครับผมทุกคนผมเลยไม่สั่งหางสั้นมาผมก็เลยสั่งเฉพาะแค่หางยาวมาครับผมทุกคนเพราะถ้าเกิดเราสั่งแค่หางสั้นมาอย่างเดียวใช่ไหมครับทุกคนสมมติสั่งมา1คู่มันก็คือจะออกลูกได้แค่หางสั้นครับผมทุกคนแต่ถ้าเกิดเราสั่งหางยาวมา1คู่นะครับผมมันก็จะออกลูกได้ทั้งหางสั้นและหางยาวครับทุกคนผมว่ามันดู
Okay.
work กว่าครับผมถึงแม้หางยาวเนี่ยครับผมจะแพงกว่าหางสั้นประมาณสัก100 บาท150 บาทอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันก็ยังคุ้มอยู่นะครับผมก็เจ้าน้อง2ตัวนี้ครับผมได้มาจากร้านนี้เลยครับผมนี่ครับผมร้านนี้เลยก็สามารถไปติดต่อซื้อพี่เขาได้ครับผมคือพี่เขาเนี่ยครับมีปลาเยอะมากทุกคนปลาซักเกอร์แล้วก็ราคาดีนะครับผมบอกว่ามาจากผมก็ได้ครับผมพี่เขาอาจจะมีส่วนลดของทงของแถมให้อะไรนิดหน่อยครับผมและนอกจากนั้นยังไม่พอพี่ก็ยังมีคอนโดปลาขายอีกด้วยครับทุกคนก็ลองไปเลือกหาไปเลือกดูกันครับผมก็นี่ครับผมชื่อเพจอยู่ใต้นี้เลยครับผมก็กดไปได้เลยครับก็ตอนนี้ครับผมเลี้ยงน้องเขาได้มาประมาณสัก1อาทิตย์แล้วครับทุกคนจริงๆแล้วอ่ะเจ้าตัวนี้ครับผมพี่เขาแถมมาให้ผมทั้งหมด4ตัวครับผมทุกคนแต่ว่าวันแรกที่เอามาลงเลยครับทุกคนผ่านไปประมาณ3ชั่วโมงมันตายไปแล้วตัวหนึ่งครับทุกคนเพราะผมได้น้องเข้ามาเนี่ยครับผมแค่1นิ้วทุกคนเล็กแบบเท่านี้ทุกคนวันแรกผ่านไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับทุกคนตายแล้ว1ตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรและผ่านมาอีกวันหนึ่งตอนเช้านะครับผมทุกคนประมาณสัก9โมงผมมาดูน้องปลาเนี่ยมันตายตัวหนึ่งครับทุกคนสรุปคือมันตายไปแล้ว2ตัวตอนนี้ก็คือผมเหลือแค่2ตัวครับผมทุกคนตอนนี้ก็แข็งแรงผ่านประมาณ1อาทิตย์แล้วไม่น่าจะตายแล้วถ้าเกิดทุกคนอยากดูน้องแล้วใช่ไหมครับผมว่าหน้าตาน้องจะเป็นยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับผมและเท่านั้นยังไม่พอทุกคนผมฝากกดติดตาม IG ผมให้หน่อยนะครับผม IG ส่วนตัวตรงนี้ครับผมทุกคนเพราะว่า IG เก่าผมโดนแฮ็กไปทุกคนตอนนี้ผมสร้างขึ้นมาใหม่คนติดตามยังไม่ถึง10เลยครับผมทุกคนแล้วก็ฝากกดติดตาม Facebook ส่วนตัวผมด้วยนะครับผมทุกคนอยู่ข้างล่างนี้เลยครับผมแล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจไอไก่คนดีคนเดิมด้วยครับผมทุกคนก็ขึ้นข้างล่างให้เหมือนเดิมครับผมทุกคนก็พวกนี้ผมก็จะอัปเดตข่าวสารที่มันแตกต่างกันไปครับผมอย่างเช่น IG ผมก็จะอัพรูปปกติว่าผมทำอะไรบ้างอย่างเช่นใน Facebook ผมก็จะอัพอะไรเรื่อยเปื่อยทุกคนแต่ในเพจเงี้ยผมก็จะอัปเดตน้องปลาใหม่ๆเผื่อวันนี้ผมไปสวนจตุจักรผมไปเจอนู่นนั่นนี่มาผมก็จะอัพลงในนั้นนะครับทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าเกิดทุกคนอยากดูน้องปลากันแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม นี่ครับผมทุกคนก็จะเป็นเจ้า L144 Longfin ครับผม Blue Eye ครับผม Blue Eye ก็หมายถึงว่าน้องเขาจะมีตาสีฟ้าครับผมทุกคน ซึ่งเจ้าตัวนี้เวลาโตมาจะไม่เหมือนกับ 144 24K นะครับผมทุกคนคือตัวนั้นอ่ะจะตาสีแดงใช่ไหมทุกคนแล้วตัวจะออกแบบเผือกๆหน่อย แต่เจ้าตัวนี้ตัวจะสีเหลืองอ๋อยเลยครับผมทุกคนเมื่อโตแล้วก็อย่างภาพนี้นะครับผมทุกคนคือตอนโตของน้องเขาซึ่งเจ้า 144 Blue Eye นะครับผมจะมีราคาที่แพงกว่าเจ้า 144 ตาสีแดงปกตินะครับผมทุกคนเพราะว่า Blue Eye เนี่ยมันค่อนข้างหายากกว่าและสามารถทำได้ยากกว่าครับผมทุกคน ซึ่งผมก็ได้เป็น longfin มา 2 ตัวใช่ไหมครับผมอย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดผมเอาเจ้าสายพันธุ์เนี่ยแต่เป็นหางสั้นมาด้วยเวลาออกลูกมันอาจจะออกแต่หางสั้นทุกคนผมก็เลยเอาหางยาวมามันจะได้แบบมีโอกาสหลุดตัวหางสั้นและหางยาวมาครับผมทุกคนจะได้มีลูกที่ค่อนข้างหลากหลายครับผมต่อมาเราก็มาดูลักษณะทางกายภาพกันต่อครับทุกคนนอกจากตาสีฟ้าแล้วนะครับทุกคนตัวเขาก็จะออกเหลืองๆทุกคนแต่คือตอนเด็กเนี่ยมันยังออกเหลืองไม่มากทุกคนมันจะเหมือนแบบเผือกๆอยู่มันจะแบบเหลืองอ่อนๆถ้าเกิดโตยิ่งโตเนี่ยยิ่งเหลืองมากครับผมทุกคน แล้วทุกคนลองดูครีบของเขาเนี่ยกับกระโดงของเขาเนี่ยแล้วก็ตรงหางของเขาเนี่ยคือจะยาวมากครับผมทุกคนส่วนเรื่องความยาวนะครับผมทุกคนคือมันจะมียาวหลายแบบทุกคนคือจะมียาวมากยาวปานกลางยาวน้อยครับผมซึ่งที่ผมเคยเห็นมาคือผมเคยเห็นแบบยาวมากมาแล้วครับผม1ครั้งแต่ผมเคยเห็นในเน็ตนะครับทุกคนไม่เคยเห็นของจริงแต่เจ้าพวกนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นยาวแบบไหนสำหรับผมนะคือมันตัวเล็กทุกคนลองดูดิเห็นปะคือมันตัวเล็กแล้วมันยาวประมาณนี้ผมคิดว่ามันก็น่าจะยาวประมาณปานกลางนะทุกคนไม่ก็ยาวมากเลยเพราะตัวมันเล็กอยู่ทุกคนลองคิดดูถ้าเกิดมันยิ่งใหญ่เนี่ยมันจะยิ่งยาวขนาดไหนทุกคนลองดูดิเพราะมันยาวอยู่นะ คือไอตัวที่ผมเห็นนะทุกคนคือตัวมันใหญ่แล้วไงประมาณ2นิ้ว3นิ้วและหางกระโดงขี้มันยาวมากเลยแต่เจ้าตัวนี้มันเล็กอยู่ทุกคนแล้วทุกคนลองดูตาของเขาคือตาฟ้าเนี่ยคือมันไม่ได้ฟ้าทั้งตานะทุกคนคือมันจะมีตาขาวอยู่แล้วก็จะมีข้างในเนี่ยจะเป็นตาสีฟ้าครับทุกคนคือไม่ใช่แบบทั้งดวงตาสีฟ้าเลยอย่างนั้นนะทุกคนก็คือจะเหมือนคนเราแหละคือจะมีตาขาวตาดำอันนี้จะเป็นตาขาวตาฟ้าครับแล้วในการเลือกซื้อปลานะครับทุกคนคือเราควรจะต้องเลือกซื้อตัวที่ท้องเต็มๆครับทุกคนท้องแน่นๆไม่ควรเลือกซื้อตัวที่แบบว่าท้องแบบว่าดูกิ่วๆท้องดูแบบว่าบางๆอย่างเงี้ยทุกคนไม่ควรเอาคือมันหมายถึงว่าถ้าเกิดปลาท้องเต็มเนี่ยคือมันกินเก่งทุกคน แต่ถ้าเกิดปลาที่แบบท้องกิ่วๆเนี่ยคือมันอาจจะไม่กินข้าวมันอาจจะป่วยอะไรอย่างงี้ครับผมก็เป็นเทคนิคในการเลือกซื้อต่อมาครับผมทุกคนเราก็มาถึงในเรื่องราคาแล้วเจ้าตัวนี้ผมได้มาในราคา300บาทครับผมทุกคนเป็นไซส์1นิ้วนะครับผมทุกคนราคา300บาท ผมได้มา2ตัวก็600บาทครับผมเป็นไซส์1นิ้วซึ่งถามว่ารู้เพศหรือยังก็ยังไม่รู้เหมือนเดิมครับผมทุกคนก็คือต้องรอก่อนรอเขาแบบตัวโตมากๆก่อนก็ใช้ระยะเวลาประมาณ1ปีได้ครับผมถึงจะรู้เพศแล้วก็สามารถผสมพันธุ์ได้แล้วก็เหมือนเดิมทุกคนคือยิ่งสถานที่ในการเลี้ยงของเราเนี่ยมันใหญ่เท่าไหร่ทุกคนก็จะยิ่งโตเร็วเท่านั้นและตอนนี้คือผมก็ให้อาหารน้องปลาเขา2มื้อครับผมเช้ากับเย็นก็จะให้เป็นอาหารไอ้สีเขียวที่ผมเคยโชว์คลิปที่แล้วทุกคนอาหารแบบสำหรับปลากินพืชใช่ไหมเม็ดหนึ่งตอนเช้าตอนเย็นผมก็จะให้เป็นอาหารปลาทองแบบเม็ดจมไปประมาณสัก10กว่าเม็ดได้ทุกคนให้มันแบ่งๆกันกินอะไรอย่างนั้นครับแล้วผมก็จะเปลี่ยนน้ำให้เขาทุกๆ2-3
Okay.
วันครับผมทุกคนเพราะว่าเศษขี้ปลาเนี่ยเศษอึเขาเนี่ยกับเศษอาหารเนี่ยมันค่อนข้างเหลือเยอะคือไออาหารสีเขียวกลมๆเนี่ยทุกคนอย่างที่ผมเคยบอกไปคลิปวันก่อนคือ ปลามันกินไม่หมดมันเหลือตลอดเลยผมก็ต้องมาคอยดูดไม่งั้นเดี๋ยวมันทำให้น้ำเสียได้แล้วต่อมาก็มาถึงนิสัยของน้องเขานะครับผมทุกคนนิสัยของเขาก็จะเหมือนเจ้า 144 24K ปกติเลยครับผมทุกคนก็คือนิสัยจะแบบว่าไม่ค่อยขี้อายเท่าไหร่ทุกคนตัวนี้แล้วเขาก็กินได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยครับกินได้ทุกอย่างตะไคร่กระดูดได้อย่างที่ผมเคยทดลองให้ดูนะครับผมทุกคนจะเป็นอาหารปลาทองก็กินได้อาหารปลากินเนื้อก็กินได้จะเป็นอาหารพืชก็กินได้ครับผมคือตัวนี้กินได้หมดทุกอย่างเลยถ้าเกิดปลาอื่นตายมันก็สามารถกินได้เช่นเดียวกันครับผมทุกคนตัวนี้ก็คือสารพัดประโยชน์สารพัดกินเหมาะแก่การเลี้ยงในตู้ปลาที่คุณต้องการแบบว่าทำความสะอาดตะไคร่อย่างเงี้ยเหมาะมากหรือจะเลี้ยงสวยงามส่วนตัวก็ได้ครับผมทุกคนและที่สำคัญคือเจ้าสายพันธุ์นี้มันไม่ชอบอากาศร้อนมากนะครับผมทุกคนถ้าเกิดอากาศมันร้อนเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาร่วงได้ทุกคนหรือแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอากาศฉับพลันก็สามารถตายได้เช่นเดียวกันครับผมอย่างเช่นคุณเลี้ยงในบ่อแบบว่ากลางแจ้งใช่ไหมแล้วเกิดมันฝนตกหนักอย่างเงี้ยน้ำมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมากมีน้ำล้นออกไปเร็วเร็วฉับพลันอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เขาตายได้ทุกคนทางที่ดีผมว่าถ้าเกิดเราจะเลี้ยงนะสมมติเราอยากสวยงามใช่ไหมแล้วผมว่าควรเลี้ยงในตู้ดีกว่าถ้าเกิดไปปล่อยบ่อผมไม่แน่ใจว่ารอดหรือเปล่าคือผมไม่เคยลองไงคือผมเคยลองแต่แบบตัวสีดำไปซึ่งมันก็ตายห่าเพราะมันฝนตกหนักมากตายหมดเลย 2-3 ตัวต่อมาผมก็เลยไม่เอาแล้วก็คือรอเลี้ยงในนี้ให้แบบมันใหญ่ดีกว่าทุกคนแล้วถ้าเกิดผมออกลูกมาอย่างเงี้ยผมอาจจะเอาลูกไปลองดูในบ่อปลาทองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมค่อยลองดูแบบนั้นว่าสามารถเลี้ยงรอดไหมทุกคนเพราะถ้าเกิดแบบว่าผมไปซื้อมาเยอะๆเนี่ยแล้วเอาไปลงแล้วถ้าเกิดมันตายเนี่ยมันไม่คุ้มเอาทุกคนมันก็เหมือนกับเอาปลาแบบ เอาปลาเด็กแล้วไปลงมันก็ไม่แข็งแรงอยู่แล้วอ่ะแล้วมันก็เสียเงินด้วยทุกคนแต่ถ้าเกิดผมคลอดมาเองเงี้ยเลี้ยงให้มันโตสัก1นิ้ว2นิ้วลองไปลงลองดูอย่างเงี้ยค่อยน่าสนใจหน่อยก็สำหรับเจ้า 144 Blue Eye Longfin นะครับผมก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ผมได้บอกรายละเอียดทางกายภาพเรียบร้อยแล้วราคาเท่าไหร่นิสัยเป็นยังไงกินอะไรก็บอกครบแล้วแล้วการดูแลรักษาน้องเขาเนี่ยควรจะดูแลยังไงผมก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับผมทุกคนก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับการรีวิวเจ้าปลาซักเกอร์ตัวใหม่ของผมนะครับผมเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยคงอยากติดตามดูเจ้าพวกปลาหางนกยูงใช่ไหมครับผมกับเจ้าน้องปลาทองก็รอกันหน่อยครับผมทุกคนเพราะว่าเจ้าปลาหางนกยูงกับปลาทองเนี่ยคือผมต้องบอกเลยว่าปลาหางนกยูงตอนนี้คือผมไม่มีตู้จะเลี้ยงแล้วครับผมทุกคนผมก็คือต้องทำแค่อัปเดตปลาใหม่ทำนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือผมตอนเนี้ยผมรอห้องใหม่ทำเสร็จอยู่ใช่ไหมตอนนี้กำลังถึงขั้นตอนการทาสีอยู่ทุกคนถ้าเกิดทาสีแห้งเสร็จปุ๊บผมก็สั่งตู้มาลงคราวนี้ผมก็จะสามารถรีวิวน้องปลาได้เยอะแยะมากมายแล้วครับผมทุกคนส่วนเจ้าปลาทองเนี่ยตอนนี้ผมกำลังหาฟาร์มใหม่ที่ผมจะซื้ออยู่ครับทุกคนคือผมอยากได้ฮอยักษ์ตัวใหญ่ๆแบบลงบ่อแล้วขึ้นมา9นิ้ว10นิ้ว7-8นิ้ว4-5นิ้วอย่างเงี้ยผมไม่เอาแล้วตอนนี้ครับทุกคนคือมันก็ค่อนข้างหายากอยู่ครับทุกคนก็ต้องรอกันหน่อยผมเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่ที่ตามผมเนี่ยไม่ได้อยากดูปลาซักเกอร์มากเท่าไหร่ครับผมแต่ก็อดทนดูไปหน่อยครับผมทุกคนเพราะว่าคือผมรักน้องอ่ะคือผม
Okay.
พอดูไปดูมาผมเริ่มชอบไงทุกคน ตอนแรกผมก็กะเอาแค่144ตาแดงตัวเดียวใช่ไหมครับทุกคน แต่คือพอผมแบบศึกษาไปเรื่อยเลี้ยงไปเลี้ยงมาอย่างเงี้ยมันก็แบบเริ่มชอบเริ่มหลงรัก คือมันน่ารักดีทุกคนมันแบบมีเสน่ห์อ่ะผมดูแล้วมันก็สวยดี อดทนดูกันไปหน่อยแล้วกันครับผม แล้วยังไงก็ฝากติดตามผมเหมือนเดิมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และที่สำคัญฝากติดตาม IG หลัก ฝากติดตาม Facebook ส่วนตัว ฝากติดตามแฟนเพจไอไก่คนดีคนเดิมให้ด้วยนะครับผมทุกคน ถ้ายังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ